เรียนอะไรที่ง่ายๆ สนุก และได้เงินเยอะๆ คือรวยได้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า World Class Education นะครับ เขามีเป้าหมายใช้ knowledge คือตัวความรู้ เป็นเครื่องมือในการทำ training skill ทุกๆอย่าง ให้กับเด็กๆนะครับ British Curriculum เนี่ยโดยหลักสูตรการเรียนการสอนของประเทศอังกฤษมีความเชื่อว่า การพัฒนา skill ของเด็กคนหนึ่ง ให้ได้ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดได้ เด็กคนนั้นจะต้องได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง Born to be จริงๆ แล้วก็เป็น passion สูงสุดของเขานะครับ กลับมาที่คำถามครับ เรียนอะไรที่ง่ายๆ สนุกและได้เงินเยอะนะครับ Krutooขอตอบคำถามนี้ออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเอาหลักอิคิไกของประเทศญี่ปุ่นมาอธิบายนะครับ อิคิหมายถึง alive ก็คือหมายถึงการมีชีวิตอยู่นะครับ ไกอิคือคุณค่าคือ value คือ benefit ของการมีชีวิตอยู่นะครับ หลักของอิคิไกเนี่ยตั้งต้นที่คนคนหนึ่ง หาตัวเองเจอก่อนว่าสิ่งที่เขา born to be จริงๆ คืออะไร สิ่งที่เขาเก่งเขารักเขาชอบเขาถนัดเขามีความสุขที่แท้จริงคืออะไรนะครับ Love นะครับเป็นเครื่องแสดงออกของความ born to be นะครับ Passion คือความหลงไหล เป็นเครื่องแสดงออกของ love Passion เป็นเหตุครับ Practice เป็นผล Practice คือการฝึกฝน Practice จะต้องประกอบด้วย2ส่วนนะครับ ส่วนที่1คือ doing คือลงมือทำ ส่วนที่2คือ learning คือเรียนรู้ ถ้าคนมีความหลงไหลลงมือทำแล้วก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดเขาก็จะ great at ก็คือเก่งชำนาญช่ำชองและเป็นเลิศในด้านด้านนั้นนะครับ เมื่อเขา great at ในสิ่งสิ่งนั้นถึงที่สุดเก่งสุดเลิศสุดเยี่ยมสุดฉลาดสุดและทำได้ดีที่สุดนะครับ other คือบุคคลอื่นๆเนี่ยก็จะเกิด need ในงานของเขา ทำให้เกิด job ครับ เกิดรายได้ เกิดความเป็น professional เกิดความเป็นมืออาชีพขึ้นมาในด้านนั้นๆนะครับ หลักที่2ที่จะนำมาใช้ตอบคู่กับหลักอิคิไกก็คือหลักอิทธิบาท4นะครับ ข้อแรกของอิทธิบาท4คือฉันทะ ฉันทะคือ love ฉันทะคือ passion มีทั้งความรักแล้วก็ความหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองทำ ฉันทะเป็นเหตุนะครับ วิริยะเป็นผล คือความเพียร doing learning doing learning นะครับ จิตตะคือมีจิตจดจ่อลงไปในสิ่งที่ได้ลงมือกระทำนะครับ ส่วนวิมังสาเนี่ยมีการทบทวน มีการนึก มีการตรึก มีการตรอง มีการตรวจสอบนะครับ เป็นเรื่องของ deliberate นะครับ ปลายทางของอิทธิบาท 4 ก็เหมือนเดิมครับ สุดท้ายคนคนนั้นจะเข้าไปสู่ความเป็น Great At นะครับ โดยเฉพาะถ้าเขาเอาหลักอิทธิบาท 4 มาใช้กับการเรียนหนังสือ กับการทำงาน โดยเขาได้เจอก่อนว่าสิ่งที่ตัวเขาเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขสูงสุดคืออะไร สุดท้ายก็เกิดความเป็น professional ขึ้นมาอยู่ดี เกิดความต้องการของคนทั้งโลกที่ต้องการให้เขาทำงานชิ้นนั้นให้อย่างเงี้ยนะครับ เกิดความร่ำรวย เกิดความมั่นคงขึ้นได้นะครับ บทสรุป โดยเบื้องต้นก็คือการค้นพบตัวเองได้เจอ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เจอว่าตัวเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขที่จะทำอะไรที่จะเป็นอะไรบ้าง เรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่ช่วยเราในการค้นหาตัวเองได้ อย่างเช่นการทำ career testing และที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ การลงมือทำด้วยตัวเอง การเรียนรู้ตัวเอง การ evaluate ตัวเอง เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราค้นหาตัวเองได้เจอว่าเรา born to be อะไรจริงๆ และสิ่งใดที่เป็น passion สูงสุดของเรานะครับ บทสรุปของทั้งหมดคือ ถ้าเราได้เรียนในสิ่งที่เรา born to be แล้วเป็น passion สูงสุด เราได้ทำในสิ่งที่เราเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขนะครับ สิ่งนั้นนะครับจะให้ความรู้สึกว่ามันง่าย ให้ความรู้สึกว่ามันสนุก และที่สำคัญคือมันทำให้เรามีรายได้เยอะแยะมากมายได้ ก็คือรวยได้ครับ